สวัสดีครับ Story Movie Podcast วันนี้ขอเสนอเรื่อง Crazy Rich Asians หรือชื่อไทยเหลี่ยมโบตั๋น เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ออกฉายเมื่อปี 2018 ดัดแปลงจากนวนิยายเรื่อง Crazy Rich Asians เป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ใช้นักแสดงนำเชื้อชาติเอเชียทั้งหมด และภาพยนตร์ยังประสบความสำเร็จทั้งรายได้รวมถึงคำวิจารณ์ เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ทำรายได้สูงสุดในทศวรรษ โดยทำรายได้ไปถึง 230 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 30 ล้านเหรียญ วันนี้ผมจึงขอเล่าหนังเรื่องนี้ให้ฟัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในลอนดอนปี 1995 เป็นคืนฝนตกหนัก คุณนายเอเลนอร์ยังเดินตัวเปียกเข้ามาพร้อมลูกๆของเธอ บอกพนักงานโรงแรมว่าจองห้องพักเอาไว้แล้ว ห้องแลงแคสเตอร์สวีท ผู้จัดการโรงแรมแจ้งว่าห้องพักจองเต็มแล้ว คุณคงเข้าใจผิดนะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมส่วนตัว แล้วบอกให้ไปพักที่อื่นแทน ไม่งั้นเขาจะแจ้งตำรวจมาจับ ทันใดนั้นเองเจ้าของโรงแรม ลอร์ดคอลทอป ลงมาหาเอเลนอร์ บอกว่าให้พนักงานเตรียมห้องพักแลงแคสเตอร์สวีทไว้ให้ คุณนายเอเลนอร์ยัง และบอกต่อว่าได้ขายโรงแรมนี้ให้เพื่อนรักของผม ตระกูลยังจากสิงคโปร์ และนี่เองคือนายหญิงคนใหม่ของที่นี่เอเลนอร์ยัง ก่อนเดินจากไป เอเลนอร์บอกพนักงานว่าให้เอาไม้มาถูพื้น พื้นเปียกไปหมดแล้ว พนักงานโรงแรมทำหน้าเจื่อน ก่อนจะวิ่งไปเอาไม้มาถูพื้น ภาพตัดมาที่ปี 2018 ในนิวยอร์ก นางเอกของเรื่องเรเชลชู เป็นอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์กำลังสอนนักเรียนอยู่ โดยใช้วิธีการเล่นไพ่โป๊กเกอร์ สอนนักศึกษาในเชิงจิตวิทยา ถึงไพ่ในมือเราจะสู้ไม่ได้ แต่เราสามารถเอาชนะได้ หลังจบคลาสเรียน พระเอกของเรื่องนิกยัง เดินเข้ามาในชั้นเรียน และพาเรเชลมาทานขนมหวานที่ร้านหนึ่ง นิกได้ชวนเรเชลไปงานแต่งงานของคอลินที่สิงคโปร์ ซึ่งคอลินเป็นเพื่อนสนิทของนิกมาตั้งแต่เด็ก นิกบอกว่าเราคบกันมาปีกว่าแล้วนะ ถึงเวลาเปิดตัวแฟนสาวของเขาสักที นิกอยากให้เรเชลไปเจอแม่ อาม่าของนิก รวมถึงอดีตรูมเมทของเรเชลที่ชื่อว่าพิกลิน ก็อยู่ที่สิงคโปร์ด้วย เรเชลจึงตอบตกลง หญิงเอเชียคนหนึ่งแอบถ่ายรูปนิกกับแฟนสาวของเขาไว้ แล้วข่าวก็แพร่สะบัดไปบนโซเชียล จนไปถึงหูของแม่นิก นั่นคือเอเลนอร์นั่นเอง เอเลนอร์จึงโทรหาลูกชายนิก ถามถึงเรื่องที่ลูกจะพาแฟนสาวมาเปิดตัวที่สิงคโปร์ นิกเลยสงสัยว่าแม่เขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง เขาเพิ่งคุยกับเรเชลไปเมื่อสักครู่นี้เอง ก่อนจะเหลือบไปเห็นสาวเอเชียคนนั้น เดินออกจากร้านไปเขาจึงเข้าใจ ภาพตัดมาที่เรเชลมาเลือกชุดกับแม่ของเธอ แม่เธอแนะนำให้ใส่สีแดง เพราะเป็นสีที่ถูกโฉลกกับชาวจีน เรเชลรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ กลัวแม่ของนิกจะไม่ปลื้มเธอ นิกกับเรเชลมาถึงสนามบิน เรเชลเริ่มสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมารับกระเป๋าเดินทางถึงทางเข้าสนามบิน และที่นั่งบนเครื่องบินก็ได้นั่ง first class เรเชลบอกเราไม่มีปัญญาจ่ายหรอก นิกตอบไปว่า ครอบครัวผมทำธุรกิจร่วมกับสายการบิน นี่เป็นอภินันทนาการจากสายการบิน เรเชลเลยถามไปว่า ครอบครัวคุณรวยหรอ นิกจึงตอบไปว่าเราอยู่สบายน่ะ เรเชลสวนกลับ นี่คือคำพูดของพวกมหาเศรษฐี ทั้งคู่เดินทางมาถึงสิงคโปร์ โดยมีคอลินว่าที่เจ้าบ่าวมารอรับ พร้อมกับแฟนสาวของเขาอารามินตา ก่อนที่ทั้ง 4 คนจะมากินอาหารเย็นกันที่สตรีทฟู้ดในสิงคโปร์ ทั้ง 4 ทำความรู้จักกันและสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ทำให้อารามินตาว่าที่เจ้าสาวจึงเอ่ยปากชวนเรเชลมางานปาร์ตี้สละโสดด้วยกัน เรเชลจึงตอบตกลงทันที เช้าวันรุ่งขึ้น นิกนอนอยู่บนเตียงกับเรเชลที่โรงแรมที่ทั้งคู่พักกัน นิกบอกเรเชลไปว่า คืนนี้เรามีนัดกันที่บ้านอาม่านะ ส่วนเรเชลบอกนิกว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าพิกลิน เรเชลนั่งรถแท็กซี่มาถึงบ้านของพิกลิน โดยเรเชลได้สวมชุดสีแดงที่แม่เธอแนะนำให้ใส่ เพื่อที่ตอนเย็นเธอจะได้ไปบ้านอาม่าต่อทันที พิกลินออกมาต้อนรับเรเชล บ้านของพิกลินค่อนข้างใหญ่โต มีฐานะในระดับหนึ่ง เรเชลได้มานั่งทานข้าว พร้อมกับครอบครัวของพิกลิน พ่อของพิกลินจึงถามเรเชลว่ามีแฟนหรือยัง เรเชลจึงตอบไปว่ามีแล้ว ชื่อว่านิกยัง ครอบครัวของพิกลินตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตระกูลยังถือเป็นตระกูลที่เก่าแก่ และร่ำรวยมากที่สุดในเกาะสิงคโปร์นี้เลยก็ว่าได้ พิกลินได้ยินอย่างนั้นเลยพาเรเชลเข้ามาที่ห้องแต่งตัวของเธอ เพื่อที่จะแปลงโฉมเรเชล เธอจะไปบ้านของตระกูลยังในสภาพนี้ไม่ได้ พิกลินบอกเรเชล ก่อนจะอาสาขับรถพาเรเชลมาส่งถึงคฤหาสน์ตระกูลยัง ทั้งคู่ตกตะลึงในความอลังการของคฤหาสน์ราคา 200 ล้าน ทั้งคู่ขับเข้ามาถึงหน้าคฤหาสน์โดยมีนิกออกมาต้อนรับทั้งคู่ และได้เอ่ยปากชวนพิกลินเข้ามาข้างในด้วยกัน พิกลินไม่รอช้าจึงเปิดกระโปรงรถ ข้างในมีชุดออกงานเต็มไปหมด ก่อนพิกลินจะแยกตัวไปเปลี่ยนชุด นิกพาเรเชลเข้ามาในบ้าน และพาเรเชลมาแนะนำให้แม่ของเขารู้จัก แต่เหมือนแม่ของนิกจะไม่ค่อยปลื้มเรเชลสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยเธอเป็นคนจีนก็จริง แต่ด้วยที่เธอเติบโตที่อเมริกา วัฒนธรรมความคิด ความฝันต่างกันอย่างสิ้นเชิง นิกจึงพาเรเชลเข้าไปในงาน ไปแนะนำเรเชลให้รู้จักกับญาติๆของเขา ซึ่งได้แก่แอสทริดเหลียง เธอเป็นแฟชั่นตัวแม่ที่ร่ำรวยเช่นเดียวกัน แต่เธอแต่งงานกับชายธรรมดาที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แอสทริดกับเรเชลค่อนข้างที่จะสนิทกันพอสมควร ต่างกับญาติคนอื่นๆ ที่คอยถากถาง ดูถูกดูแคลนเธอ ว่าเธอไม่เหมาะสมกับนิกยัง แอสทริดปลีกตัวออกมาอยู่กับสามีของเธอ แต่เธอดันจับได้ว่าสามีเธอนั้นแอบนอกใจเธอ แต่เธอก็ยังเก็บงำเอาไว้อยู่ในใจ ไม่บอกใคร รวมถึงสามีของเธอเองด้วย เรเชลที่อยู่กับนิก เธอค่อนข้างจะประหม่า เนื่องด้วยคนในงานจ้องมองแต่เธอ เธอจึงเผลอทำน้ำหกใส่เสื้อของนิก โดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้นิกต้องขึ้นไปเปลี่ยนชุด ทิ้งเรเชลไว้กับโอลลี่ ญาติของนิกอีกคน เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเรเชล ทางฝั่งของนิกขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้า โดยมีแม่ของเขาขึ้นมาเลือกชุดให้และพูดคุยกับนิกเรื่องเรเชล โดยพยายามพูดให้นิกเปลี่ยนใจคบกับคนใหม่ แต่นิกยังยืนยันหนักแน่นว่าจะคบกับเธอ หลังจากนั้นนิกพาเรเชลไปเจอกับอาม่า อาม่าก็ได้ต้อนรับเรเชลเป็นอย่างดี ต่างจากแม่และญาติๆของนิกที่จ้องคอยจะจิกกัดด้วยสายตาและคำพูดอยู่ตลอดเวลา วันต่อมานิกพาเรเชลไปร่วมงานปาร์ตี้สละโสดของอารามินตา ส่วนนิกต้องไปปาร์ตี้สละโสดของคอลิน ทั้งคู่จึงต้องแยกกันเป็นเวลา 36 ชั่วโมงด้วยกัน เรเชลได้รู้จักกับอแมนดา เธอเป็นทนายให้กับบ้านตระกูลยัง และพูดคุยกับอแมนดาด้วยความเป็นมิตร ทั้งคู่จึงเริ่มที่จะสนิทกัน ทางฝั่งของนิกก็ได้นั่งเฮลิคอปเตอร์มากับแก๊งสละโสดฝั่งชาย โดยมีเบอร์นาร์ดคนรวยเสียสติเป็นพ่องานนี้ให้ โดยปาร์ตี้นี้จัดขึ้นที่น่านน้ำสากล ปาร์ตี้กันบนเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ดัดแปลงให้เป็นผับขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่กลางทะเล ทางฝั่งของฝ่ายหญิงก็ปิดเกาะ ปิดรีสอร์ทสละโสดกันเลยทีเดียว เนื่องด้วยทางบ้านของอารามินตามีธุรกิจรีสอร์ทอยู่นั่นเอง สาวๆเริ่มปาร์ตี้กันด้วยช้อปปิ้งของฟรีไม่อั้น ตัดภาพมาที่นิก ตอนนี้นิกอยู่กับคอรินที่เกาะเกาะหนึ่ง โดยนิกขับเฮลิคอปเตอร์ปลีกตัวออกมาจากปาร์ตี้สละโสดบ้าๆนั้น โดยมานั่งจิบเบียร์ชิลๆกันอยู่สองคน ก่อนที่นิกจะบอกคอลินไปว่าจะขอเรเชลแต่งงาน ก่อนจะโชว์แหวนแต่งงานให้ดู คอลินยินดีด้วย แต่ก็ยังเป็นห่วงนิกกับเรเชล ว่าคนอื่นๆจะยอมรับเรเชลเป็นสะใภ้หรือไม่ ตัดมาที่สาวๆ ตอนนี้กำลังนวดตัวทำสปากันอยู่ เรเชลนอนอยู่กับอแมนดา อแมนดาบอกว่าที่จริงแล้วนิกมีแผนกลับสิงคโปร์ตั้งแต่ปีที่แล้ว และบอกอีกว่านิกกับเธอเคยคบกันเมื่อนานมาแล้ว อแมนดาเริ่มพูดจาไม่เข้าหูเรเชล ไม่เหมือนตอนแรกที่เจอกัน เรเชลจึงเดินออกมาจากสปา ก่อนจะเดินมาเจอกับแอสทริด แอสทริดเห็นเรเชลไม่ค่อยโอเค แอสทริดเลยเข้ามาปลอบเธอ ก่อนจะเข้าไปในห้องของเรเชล พบปลาสดๆที่ถูกแล่ท้อง พร้อมกับข้อความแรงๆที่ต่อว่าเรเชล เรเชลกับแอสทริดนำปลามาฝังที่ชายหาด ทั้งคู่นั่งปรับทุกข์กัน แอสทริดเลยเปิดใจเรื่องที่สามีเธอนอกใจ ทั้งคู่คอยปลอบใจกันและกัน รุ่งเช้าวันต่อมา เรเชลเล่าทุกอย่างให้นิกฟัง นิกขอโทษเรเชล ก่อนจะพาเรเชลมาที่บ้านอีกครั้ง เพื่อที่จะมานั่งทำติ่มซำกัน โดยครั้งนี้เรเชลได้พบกับเอลินอร์ เรเชลเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของเอลินอร์ ก่อนจะเอ่ยปากชมว่าแหวนวงนี้สวยมาก เอลินอร์ตอบกลับไปว่าแหวนวงนี้พ่อของนิกมอบให้ในวันแต่งงาน ฉันออกจากมหาลัยเพื่อรับหน้าที่อันทรงเกียรติในบ้านหลังนี้ แต่เธอคงคิดว่ามันล้าหลังสินะ แต่สำหรับเราแล้วการให้ความสำคัญกับครอบครัวย่อมมาก่อนความฝันเสมอ ก่อนที่อาม่าจะเข้ามาร่วมวง และได้ชมเรเชลว่าโหงวเฮ้งดี เรเชลรู้สึกกดดันและกำลังจะยอมแพ้ให้กับเอลินอร์ เพราะเธอรับการดูถูกดูแคลนนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ก่อนที่เธอจะไปปรึกษากับพิกลิน พิกลินบอกเรเชลเธอต้องสู้ แสดงให้ครอบครัวนั้นเห็นไปเลยว่าเธอก็มีดี ก่อนที่พิกลินจะพาเรเชลมาแปลงโฉมอีกครั้งหนึ่ง โดยมีโอลลี่คอยช่วยปรับลุคให้เธอ เพื่อร่วมงานแต่งงานของคอลินกับอารามินตา ถึงงานแต่งเรเชลลงมาจากรถ สายตาทุกคนจับจ้องเธอ โดยเฉพาะอแมนดาและแก๊งสาวๆ ต่างพากันอิจฉาตาร้อนไปกันหมด ด้วยความที่ชุดของเธอสวยสะดุดตาเป็นอย่างมาก งานแต่งงานเริ่มขึ้น เพลง Can't Help Falling in Love เล่นขึ้น เจ้าสาวเปิดตัวสุดอลังการ มีน้ำไหลระหว่างทางเดินส่งตัวเจ้าสาว ส่วนนิกกับเรเชลต่างสบตากัน และบอกรักกันอย่างโรแมนติก จนทำให้เอเลนอร์จับสังเกตได้ว่าทั้งคู่ยังรักกันอยู่ ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงงานแต่ง นิกกับเรเชลเต้นรำกันอยู่ ก่อนที่แม่กับอาม่าของนิกจะเรียกทั้งคู่ไปพบ อาม่าบอกเรเชลว่าเธอเป็นผู้หญิงฉลาดนะ แต่เธอไม่เหมาะกับหลานชายฉันหรอก เนื่องด้วยแม่ของเรเชลนอกใจสามีของเธอและหนีมาอยู่อเมริกา ถ้าเธอมาเป็นสะใภ้ตระกูลยัง ตระกูลยังจะต้องเสื่อมเสีย นิกถามแม่ของเขาว่ารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง เอเลนอร์บอกไปว่าเธอได้จ้างนักสืบตามสืบเรื่องพวกนี้ ไม่อยากให้ตระกูลยังต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก่อนที่เรเชลจะวิ่งออกจากงานไป เรเชลบอกกับเอเลนอร์ไปว่า ฉันก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคุณเหมือนกัน นิกโกรธแม่และอาม่ามากกับเรื่องที่เกิดขึ้น นิกพยายามตามเรเชลไปแต่ไม่ทัน เรเชลมาขอพิกลินอาศัยอยู่ด้วย เรเชลนั่งเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว ข้าวปลาไม่กิน จนแม่ของเรเชลต้องมาหาถึงที่สิงคโปร์ แม่เข้ามาปลอบเธอและบอกความจริงเรื่องพ่อของเรเชล ว่าแม่เคยมีสามี แต่เป็นคนไม่ดี ชอบทุบตีแม่ ขู่จะฆ่าแม่ จนแม่ทนไม่ไหว เลยตัดสินใจหนีมากับคนรักใหม่ของแม่ มาอยู่ที่อเมริกา และได้มีลูกด้วยกัน ซึ่งก็คือเรเชลนั่นเอง แม่ลูกตัดสินใจจะกลับอเมริกา แต่ก่อนกลับเรเชลได้ไปคุยกับนิก นิกได้ขอเรเชลแต่งงาน แต่เรเชลปฏิเสธ ก่อนที่เรเชลจะนัดแม่ของนิกมาพูดคุยกัน ทั้งสองพูดคุยกันผ่านการเล่นไพ่นกกระจอก เรเชลได้ไพ่เหนือกว่าเอเลนอร์มาตั้งแต่เริ่มเกม แต่ยอมทิ้งไพ่ไปให้กับเอเลนอร์ ทำให้เอเลนอร์คิดว่าเธอกำลังจะชนะ และเรเชลบอกเอเลนอร์ไปว่าที่ฉันยอมตัดใจจากนิก ไม่ใช่ว่าฉันยอมแพ้หรือว่ากลัว แต่ว่าฉันแค่ไม่อยากเห็นนิกต้องเสียแม่ของเขาไปต่างหาก ก่อนจะเปิดไพ่ที่เหนือกว่าให้เอเลนอร์ดู แล้วสุดท้ายเรเชลก็เดินจากไป เรเชลกับแม่ของเธอขึ้นเครื่องเตรียมจะเดินทางกลับอเมริกา ทันใดนั้นเอง นิกวิ่งเข้ามาในเครื่องบิน พยายามจะมาง้อเรเชล และขอเธอแต่งงาน พร้อมกับโชว์แหวนแต่งงานที่เป็นของเอเลนอร์ นั่นก็หมายความว่าแม่ของนิกเปิดใจรับเรเชลเข้ามาเป็นลูกสะใภ้แล้ว เรเชลถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และรับคำขอแต่งงานของนิกในที่สุด ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงบนตึกสูงที่สิงคโปร์ นิกพาเรเชลมาเปิดตัวกับญาติๆและเพื่อนๆของนิก คราวนี้เหมือนทุกคนจะยอมรับเรเชลแล้ว รวมถึงตัวเอเลนอร์ด้วยที่มองผ่านเรเชลด้วยสายตาที่อ่อนโยน และยอมรับเรเชลเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่สุดท้ายตัวหนังจะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่าหนังให้ฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เล่าหนังด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่าหนังเรื่องไหน ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ